เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกาย เอช บี เอฟ สองสองสี่ การตั้งค่าพื้นที่ วันที่และเวลา หนึ่ง แตะปุ่มเซตเพื่อเปิดเครื่องตรวจวัด สอง ตั้งค่า Area ใช้ปุ่มลูกศรถอยหลังเดินหน้าเพื่อเปลี่ยน และใช้ปุ่มเซตเพื่อยืนยัน รหัสพื้นที่ สอง และ หนึ่ง จะปรากฏขึ้นเพื่อให้เลือก เลือกรหัสพื้นที่ สอง เมื่อปุ่มรหัสพื้นที่ถูกกำหนด การตั้งค่าปีจะเริ่มกระพริบขึ้น สาม ตั้งค่าเดทและ Time หรือวันที่และเวลา ใช้ปุ่มลูกศรถอยหลังเดินหน้าเพื่อเปลี่ยน และใช้ปุ่มเซตเพื่อยืนยัน โดยเลือกปี เดือน วันที่ตามลำดับ โดยช่วงที่สามารถตั้งค่าได้คือ หนึ่ง มกราคม สองพันสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่สิบ เมื่อตั้งวันที่เสร็จแล้ว ก็จะเข้าสู่เวลาโดยเริ่มต้นที่ชั่วโมงและนาทีต่อไปตามลำดับ สี่ หลังจากตั้งค่าปี เดือน วัน ชั่วโมง และนาทีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะปิดโดยอัตโนมัติหากต้องการเปลี่ยนวันที่และเวลาใหม่ ให้ถอดแบตเตอรี่ออกเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีขึ้นไป และใส่แบตเตอรี่กลับคืนอีกครั้ง เมื่อเปิดเครื่องจะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งวันที่และเวลาใหม่อีกครั้ง การใส่ข้อมูลส่วนบุคคล เอช บี เอฟ สองสองสี่ สามารถบันทึกข้อมูลผู้ใช้ได้ สี่ คน และ Guest Mode สำหรับผู้ใช้ที่ไม่ได้ใช้งานบ่อย โดยวิธีการเลือกผู้ใช้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สัมผัสปุ่มเซตเพื่อเปิดเครื่อง สัญลักษณ์ทั้งหมดจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอแสดงผล หลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ กิโลกรัม สอง เลือกลำดับของข้อมูลส่วนบุคคล โดยกดปุ่มถอยหลังเดินหน้า เพื่อเลือกลำดับผู้ใช้งาน และเมื่อถูกต้องแล้วให้กดปุ่มเซต สาม ตั้งค่าวันเดือนปีเกิด กดปุ่มถอยหลังเดินหน้า เพื่อเปลี่ยนวันที่และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยัน โดยเริ่มต้นตั้งค่าจากปีเกิด เดือนเกิด และวันที่เกิด สี่ การตั้งค่าเพศ กดปุ่มถอยหลังเดินหน้าเพื่อเปลี่ยนเพศ และสัมผัสปุ่มเซต เพศจะถูกตั้งค่า ห้า การตั้งค่าความสูง กดปุ่มถอยหลังเดินหน้าเพื่อตั้งค่าความสูง และกดปุ่มเซตเพื่อยืนยันค่าความสูงที่ตั้ง โดยสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร หก ก้าวขึ้นไปบนเครื่องวัด เครื่องจะใช้ฟังก์ชันจดจำข้อมูลผู้ใช้งานอัตโนมัติ เจ็ด เมื่อค่าองค์ประกอบในร่างกายปรากฏขึ้น ถือว่าการวัดเสร็จสิ้น แปด หรือหากท่านต้องการเลือกหมายเลขผู้ใช้งานด้วยตัวท่านเอง หรือใช้งานใน Guest Mode สามารถทำได้ โดย แตะปุ่มเซตเพื่อเปิดเครื่อง สัญลักษณ์ทั้งหมดจะปรากฏบนหน้าจอ จากนั้นจอแสดงผลจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์ กิโลกรัม เลือกลำดับหมายเลขผู้ใช้งานของท่าน หรือใช้ Guest Mode หรือชั่งเฉพาะน้ำหนัก โดยการใช้ปุ่มถอยหลังเดินหน้า และสัมผัสปุ่มเซตเพื่อเลือกหมายเลขการใช้งานที่ต้องการ สาม เริ่มวัดองค์ประกอบในร่างกายโดยขึ้นเหยียบที่ตัวเครื่อง ท่านบันทึกข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จแล้ว กดปุ่มเซตค้างไว้ สาม วินาที หรือมากกว่าเพื่อปิดเครื่อง เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายอัตโนมัติ เอช บี เอฟ สองสองสี่ มีฟังก์ชันการจดจำข้อมูลผู้ใช้งานอัตโนมัติ ที่ได้มีการบันทึกข้อมูลไว้โดยเมื่อก้าวขึ้นไปยืนบนเครื่อง เครื่องจะเปิดใช้งานอัตโนมัติ และจดจำผู้ใช้งานได้ว่าเป็นผู้ใช้งานหมายเลขใด การลำดับข้อมูลผิดพลาดอาจเกิดขึ้นได้ จาก หนึ่ง ผู้ใช้งานมีลักษณะร่างกายและน้ำหนักแตกต่างกันอย่างชัดเจน สอง มีการวัดเป็นประจำ น้ำหนักไม่เปลี่ยนแปลงจากการวัดครั้งก่อนมากจนเกินไป วิธีการวัดที่ถูกต้องและไม่ถูกต้อง หนึ่ง ควรวัดที่พื้นผิวที่เรียบและแข็ง ไม่ควรวางเครื่องไว้บนพื้นที่นุ่ม เช่นพรมหรือเสื่อ เพื่อหลีกเลี่ยงการวัดผลที่ไม่ถูกต้อง สอง ขึ้นเหยียบบนเครื่องด้วยเท้าเปล่า โดยวางเท้าให้อยู่บนขั้วไฟฟ้า สาม ไม่ใช้ท่าหมอบ งอเข่า หรือวางเท้าไม่ตรงกับขั้วไฟฟ้าในการวัด เพราะอาจจะเป็นสาเหตุให้ได้ค่าการวัดองค์ประกอบในร่างกายที่ไม่ถูกต้องเมื่อค่าองค์ประกอบในร่างกายถูกแสดงค่า แสดงว่าเสร็จสิ้นจากการวัด ถึงตอนนี้ท่านสามารถก้าวเท้าออกจากเครื่องได้ วิธีการอ่านค่าตรวจสอบองค์ประกอบร่างกาย Weight คือน้ำหนัก Fat Body Fat Percentage คือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย บี เอ็ม ไอ คือค่าดัชนีมวลกาย Visceral Fat Level คือระดับไขมันช่องท้อง อาร์ เอ็ม Resting Metabolism คืออัตราการเผาผลาญขณะอยู่นิ่ง Muscle คือเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อโครงร่าง Body Age คืออายุร่างกาย องค์ประกอบในร่างกายที่อาจทำให้ค่าไม่ถูกต้อง องค์ประกอบที่อาจทำให้ผลการวัดที่ได้คลาดเคลื่อน หนึ่ง อายุน้อยกว่า หก ปี หรืออายุมากเกินไป สอง เป็นบุคคลที่มีไข้ สาม เป็นนักกีฬาที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก สี่ เป็นผู้ป่วยที่ต้องฟอกไต ห้า เป็นผู้ที่มีโรคกระดูกพรุนหรือมีความหนาแน่นของมวลกระดูกต่ำมาก หก เป็นหญิงตั้งครรภ์ เจ็ด เป็นคนที่มีอาการบวม แปด เป็นเด็กที่กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโต